ไอ้หนุ่มเกาหลีมาจากไหนนี่ฮึ
ไม่ใช่เสื้อเธอแต่ไม่ได้เสื้อเกาหลี
โอ้
สบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปอ่างาน ศพพ่อเจเจี๊ยบเนาะพี่น้อง อ่า มีผัก ที่เพิ่นสั่งแล้วก็บ่าวเอื้อก็เก็บผักของบ่าวเอื้อเนาะก็คือผักหอมน้อย แล้วก็ผักกาดแก้วนำแล้วก็มีอันตะไคร้เนาะ ที่สิเอาไปซอยในงานเนาะพี่น้องนี่เด้ เออ ไปลูกสิมานอนอยู่นี่บ่
ฉันไม่ไปใหม่ฉันก็อยากนอน
<coughs> ไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามอยู่งานก่อนละกันเนาะไปสุขุสุคนเดี๋ยวก็สิไปกินทานเลยเนาะมีของป้าดา ของลุงวี มีของเจ๊ดำมีของบ่าวเอื้อเนาะประมาณ สามสี่ ถุงนี่แหละพี่น้อง
ห้าทุ่ม
ห้าถุงของไผนี้
โอ้ยเน่า
เออของเอื้อเนาอีกเนาะพี่น้องเพราะว่างานอันนี้เพิ่นบ่ค่อยได้ไปกันพี่น้องมัน แม่นอยู่ว่ามันเป็นงานที่อันขาวดำเนาะแต่ก็ บางคนเพิ่นก็ไปบ่ได้อืม
มันแพ้
มันแพ้
แต่อีเมลยังไปเพิ่มบ่ได้เลย
อืม พี่น้องหน้าข้อยคือลอกแท้บ่ <laughs> มันลอกลมๆบ่เลยนะแดนี่นะ นี่นี่มันลอก ทั้งลอกทั้งดำโอ้สิวกับพอสิว ไปพี่น้องเออ ว่าอะไรยายห่าง ไปในงานกัน
โอเคจ้าทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดงานแล้วเนาะ แต่เจเจี๊ยบจักอยู่ใส่อยู่ข้างในบ่จ๊ะ อุ้ย ทางหลังเราเป็นหยังดอก
เจ้าก็ว่าเถอะ ภาษาอังกฤษด้วย
เอาไปเอาไปไปทางใด
โอ้ยไปของงาน
เราอยู่ข้างหลังจ้ะ บิ๊กหรือบอย
เอา พี่น้อง
มันไปทางหลังมาจากเขาเออสีอยู่ข้างหลังวะ
โอ้พี่น้อง นี่คือพักทั้ง
เอาพักมาส่งเนาะ ไปข้างหลังมัน <laughs>
ใจจะขาดร้อนร้อนใจจะขาดร้อนร้อนสบายดีพี่น้อง
โอ้ยถ้าพวกเพิ่นบ่มาจักเถือ
ใจจ้อ
ทาละตุยทาไปทามาไงวะ
ไปก่อนว่าซั่น
ไปก้อนช้าแล้วก็โอ้ย
โอ้ยนี่นี่เพิ่นกันพักเด้พักเด้จากจากจากใส่ถุง
มาแล้ว โอ้
อืม
มันมี มันมีอันนี้อันนี้ซื้อ
โอ้ย
สองสองอันนี้ซื้อเนาะสี่โล ตัวนี้ตัวนี้ก็สองโลแต่ว่าแถม เออ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้หามัดอันนี้เป็นของน้องเอามาซอยงาน มีตะไคร้แล้วก็ มีผักหอมนะ
เห็นเขาไอ้สีโทรนำเราอยู่ทางใด
มามาสิไปซอย
ไปไปไป
เพิ่นอยู่ทางหลังบ่
ไปซ่อมพักเลย
ผักมาแล้วผักมาแล้ว
พักสวย พักสวยสวย เมื่อกี้ได้ค่ะ
เอ้า เด้ผู้หนังอยู่
ใช่ลูก ซ้ำนี่แล้วหนึ่งมื้อเช้านี่ก็แล้วแหละ บ่ได้เรือได้มื้อเช้านี่พอดีเจ็บขาดมื้อเช้า พอดีเลย
เฮ้ยภาษีอยู่ทางนี้
ห้าสิบไปโม่ก่อนปะ
วันนี้จังคนโม้นี่มาซอยแล้วล้างพักก่อน เพราะว่าเราก็ข้าวอยู่ใส่ถุง
เออ
ตู้ทง
มาส่งให้แล้วก็ล่างคอกตัวเนาะ
สวัสดีเจ๊เจี๊ยบ นั่นเดซิมาให้มุหลางนำ
เอาส่งแล้วก็ล่างคอกตัว
<laughs> ก็เห็น
ส่งถึงที่ล้างถึงที่แมันบอ
ฮะ ว่า
อันนั้นเลโอบ่ได้มาบ่
บ่ไปได้มา
เอาฮอนนี่
เขาถามว่าเอาพี่ไอ้คือบ่มาสร้างหัวมันเถอะถามมันอย่างเดียวให้กูเลยไปถามต่อ
เอาเอาเอาล้ม
เอาเมาบอก
อันนี้ของน้องมาซอยเด้อนี่สามถุง
ผัวกินเมียเมาสิ
นี่บอ เจ๊เจี๊ยบ
ฮะ
อันนี้ของน้องเอามาซอยเด้อ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอีหนู
เอามาเร็วๆขอบคุณแบบไม่พัชรีให้เราดูเอา
ขอบคุณค่ะไหม
<laughs>
มาล้างย่านกล้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
เร็วๆเร็วๆขอบคุณแบบไม่พัชรีเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานก่อนบริดันบริอายใดทีมงานก่อนนะ
ไปหาล้างพักเลย
เออ
ไปที่ล่าวันที่สิบนี่
เจ๊เจี๊ยบ น้องนี่บ่ดันเจ้าลงอาป่านะ
งานฟรี ไม่พัชรีมา
น้องนี่แหละ
วันเกิดอัน
ไปเอาป่าเลยเบิ่งผู้ชาย
วันเกิดอันอย่างว่า
อาหารตา
<laughs> จ้า
เจ้าของอาหารท้องนะ วันที่สิบนี่ หากเจ้าสิขอบเทิงอยู่บ่
ดูฟรี
งานฟรีไหน
พี่กับมันอยู่ไกลก็ไปแล้ว
เขมราชและนะแคมทาง
มาลาดนี่อยู่ใกล้ๆนี่
อายุแถว อายุแถวบ้านน่ะสูบตาย
ว้าไม่พัชรีมาวันที่สิบนี้
เบื่อ
งานเขา
อายุแถวบ้านน่ะสูบตาย
ไม่พัชรี จ้า โอ้
เอารถหดรถเออ
ย จะถีบเขาถอยนี่ ได้เบิร์ดแล้วบอกกระซามนะ
ผักอันนี้นะแซ่บๆได้
มันออกหวานหวาน
มันกรอบเนี่ย
อืม
เอานี่ ประกาศซ้อม
กัดซ้อม ซ้อมได้ซ้อมดี
อันนี้กับจัดแก้ว
จะปลูกที่นั่นน้องฟิว อันนี้ของเจ้าปุ๋ยเองบ่นะ
จ้า
งามคนแท้
แต่ละวันว่าฉัน
มันหนาวแล้วมันก็เลยงามแหน่
เมื่อคืนนี้
ว่าป้าจะพอได้ขาย
เมื่อคืนนี้ก็ฝันว่างัวเข้าสวนว่าซั่น
บ่ได้ย่างพักเนาะ
<laughs>
โอ้ย
พันได้น่ะขนาดพันได้น่ะ
ฝันได้น่ะตื่นมายังว่าตกใจว่าซั่น
เอากินอัน กินอันพักก็ว่าอู้พักกรอบพักขนาดกรอบพักขนาด
กระป๋องได้มากๆเลยกินกระต่ำห้องนะ
เอาไปย่ำเนาะ
ของพักหนึ่ง
เออขัดย่านนะแซ่บนี่เฮ็ดอะไร
เฮ็ดกินแน่ ผักสีม่วงสีม่วงเฮาก็มี
ยำสลัดนะเสียบเนาะ
น่ะ
เออ
เนี่ยก็แซ่บเบิด
มักเล่นเฮาก็มี
เนี่ยก็แซ่บเบิดเบิดเบิด เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำดอก
อย่าเฮิงได
อย่าหึงเลยว่าซั่น
สามเลย
ผักเบิดได
<laughs>
อย่าเฮิงได
เฮ็ดเจ้าอันพูดทำไม
ทำไมก็มี
เออเดี๋ยวนี้ก็มี
มี
เออ ถ้าเชื่อมีบ่
อาจักโล
อ่ะ เจ้าขายโลเท่าไหร่
โลละเจ็ดสิบขีดละเจ็ดบาท
ได้จักคลิปแล้ว
มันก็เลยคิดอย่างคิดซ้อมเท่าไหร่
อืม
กระซ้ำแล้วได้บ่มี
ปวดหัว
โอ้ยคือกันนะ
หลานทุงนั่นแหละ
เอาลงอันมองไม้ใหญ่หั่นบ่
อืมอยู่ข้างกันละ
เออ ข้างกันเลย
อยู่ข้างกันแล้วเข้าวันนี้กันไม่ได้เลย
มันสิบ่ลามไปใส่กองเฟืองบ่คือไกลแท้
ไปทูดออกเลยเด้
เออ
เอาไม่เอารถไทยเอารถไปทูดออกไป
ให้เรารักษาเอาเองบ่
หักษาเอาเองเลย
<laughs> รักษาเอาเองได้กองเฟืองก็ได้ <laughs>
มันน่ะโรงเรียนมาตึกฉันก็เลยตึกแห่กับเด็กน้อยมื้อนั้นน่ะ
ไม่ได้
มื้อนั่นแหละมันก็มาตึกแห่เพิ่นดุมื้อเราเสียนะคะ
อืม
ฉันกำลังสิไปตึกแห่นำเด็กน้อยเพราะว่าเอิ้น
หลายอย่าง
ก็เลยได้หน่อยนึง
<laughs> อาหารตา
ซิกแพคเป็นลันๆนะเธอ
ไปอันเพิ่นไปสอนหลานเพิ่นควางแหในหมู่นะ
ซิกแพคเป็นลันๆเด้อ
อืม ป่ามันยังหลายอยู่ในนี้นะ
ปลาลาย ลายมากแต่ก็เด็กน้อย
ใครแน่อันมันมันมันหนองใกล้บ้านเนาะเพราะว่ามันกับคนก็บ่ได้ค่อยลงอะนะคันคือเราบ่หนองใกล้บ้านบัดคนก็ลงแน่
ปลาข้อก็มีเลย
อืม ก็ว่าแล้วยามฝนมันก็บืนขึ้นมาเนาะปลาคอก็ได้แต่หนองเรานี่
ดู
เงียบ มาบ้านคุณค่ะ
ฮะ
แล้ว
เออก็ย้านเราจั่งกินนำหลัง
เออ บ่กินก็ซ่านะล้างผักแล้วจึงกิน
<laughs> นี่คือเจ้าภาพเด้อนี่เด้อเอาผักมาให้เพิ่นว่าอันล้างผักนำมันจั่งให้กินข้าวเพิ่นว่าใด
มันก็ว่าเอาให้ก็ยังเงินมันยากน้องเข่าไว้เนาะ
<laughs>
มากกะล่างนี้
อืม
ไม่ได้เอาด้านที่โต๊ะนะเลยแม่แม่แม่ทำไม่ได้
ตอนแลงเด้อ <laughs> คันตอนนี้หั้นบ่ได้ <laughs>
อันนี้คนจ้างมาเฮ็ด
เออ
ว่าสาวเราอยากได้สาวปะวะเอาไปหาแล้วเนี่ย เหลือทำไม่แขกนั่น
ก็ยังหลายอยู่นะมื้ออื่นว่าสิตัดให้ออเดอร์เขาอันเด็กน้อยวันนาวานะ กำลังงาม
ถุงอันนั้นแล้วนี่ถุงใจอันนั้นเอานะถุงอะไรไปให้แล้วโลด
เบิดมันบวชเบิดบ่เด็กน้อยบิ๊กบอยนะ
บวชจะบิ๊กบอย แล้วก็ลุง
อืม
ว่าฉันบ่ได้บวชมัน
ก็บวชขาวเอา
เออฉันบวชขาว วางดู
ซุมื้อนี้นะผู้ชายคันบ่อยากแทหัวก็บวชขาวเอาโลด
บวชขาวเพราะว่าเทไปแล้วรอบหนึ่ง
กำลังหด <laughs> เอ้ยกำลังหดว่าซั่นล้างปากขลุมขมุมนะ
อลีสิ เกลี้ยงเลยบ่น้ำเดียวนะ
อิหยังก็
ไปแล้วก็
น้ำเดียวนะเกลี้ยงเลยเพิ่นว่า
เอาพยายามตัดบ่ให้ถืกขี้ดินเดี๋ยวซะ
อลีติ
<laughs>
มันแม่นบ่ล่ะพิน
พยายามว่าสิกรอบกรอบกรอบ <laughs>
เขาสิถามหาคนล่างใด
ล้างผักซอยเพิ่นแล้วแหล้วพี่น้อง อันนี้ ล้างผักแล้วก็ เข้ามาครัวเด้อพี่น้องบัดนี้ หาเออซี โอ้ไก่กับกระตือกระตากต้อนรับแท้เนาะ สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่ข้าง
เป็นอะไร หืม
มันหายอะไรไกลอันนั้นนะ
โอ้ยเจ๊เจี๊ยบไล่ไปนะ เป็นอะไรคุณพี่ คือหน้าได้คือว่าให้เลือกเอา
ครีมทาผิว
มาแต่ใส
ปีนจะฟัง
เจ้านะขายนะของขอยเอง
ลาน
มาตะเบียด อันนี้พอดีได้ซื้อซื้อซื้อเจอผ่านเบียดชุดงานไปกับพันชุดละพันปลายมือเวียดเนาะ
เขายังมาผ่าว่าดอก
อีกซอกซัมเมอร์นี่ก็สิเอามาแล้วซาเวียดมาออก
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องจังสิเข้าไป
โลแบบ
ตำมักฮง ปิ้งหมูพี่น้องเพราะว่า
เศร้าจ้ะ
เขาทาพวกเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นสิมา
บ้ายแล้ว เป็นหมูส้มตำเหมือนเดิมจ้า
เก็บผักแล้วแล้วก็พากันย่างม่วนบ่มาจักเทื่อเนาะ บัดโทรไปถามเพิ่นว่าไปก่อนโลด บ่ทันอาบน้ำ ก็เลยมาก่อน ลืมกดกล้องซะบ่เนาะ เบิ่งกันอยู่เด้อพี่น้อง อื้อกดอยู่
แกงล่ะ ยัง เอาแกง เต็มหม้อ
บ่ทันได้อันนั้นสุกแล้วบ่ไปเบิ่ง
มี
ไป
มึงนี่เดี๋ยวอันนี้มันบดไว้แต่แตกนะ
บ่ได้มีแนวเออนะ
แดดมันถึกลางแล้วมันฮ้อน
แล้วก็มีปลาอยู่
มันคันเด้บัดนี้ยำยำเด้
ยังเขาทำเขาเอากระเบือลง
ได้เอาไหมคนละลูกมาอยู่น้ำลูก
อยู่น้ำมันเขาไม่ให้
ไปเมื่อแต่งให้ข้าเจ้าให้เอาไปกับป้อยเขาไปแล้วคือข่อยได้
พอได้ลด ไปที่คืนหาคืนก็บ่ได้ลดนะ แม่ก็เพิ่ม แม่ มันก็ลองคุยมาอย่างนี้เลย กินแต่สามสิบเอ็ดถึงที่ห้า โอ้โหพอน้ำหนักมันยังหกสิบสี่อยู่ก็
แล้วยังกำลังว่าบอกเขาเขาเอาออกมาไว้เฮ็ดโลดกินแล้วก็ดีเฮ็ดพร้อมกันโลดว่ะ มาเฮ็ดบ่ได้ว่ะจักหน่อย
แต่ที่นอนก็พอมีคืนนึงก็พอลงแน่จะขีดจะไดก็ มันกับเก่าอืมมันกับเก่า ว่าแล้วมันกินได้คือเก่าเนาะเก่า
ข่าวเลยพี่น้อง เพราะอันกินข้าวไปแซ่บๆไปจากแบบ มาห่อนกันมีของวัวแล้วพี่น้องเพราะว่าเอาผักมาส่งเพิ่น แต่ว่าเล่นได้ผัก เพิ่นสิแพ็คใส่ถุงแล้ว ครบค่ะย่าง อะไรนะ นี่แหละมันค่ะ เนาะ ย่าง บัวไปลง
กินเบียร์
มาฮอดบ้าน เมื่อยกระทั่ง ของพะรุงพะรัง เนาะ
ว่าบ่ได้ตู้บ่ได้นั่งจักนี้
ของลบจำลบ จะเบิ่งเป็นแต่โลก คืออาร์ตี้ได้ตำรวจกักบัตรไว้ อืมวานนี่พี่น้อง บัตรเสีย บัตรเสีย หาบัตรบ่เห็นเนี่ย หาบัตรอยู่ที่บ่ได้จักเทื่อ
ได้
เออก็มีก็บ่มีหาเบิด
ได้ก็ต้องรับผิดชอบเด้อ
หาพี่จอมนะเดี๋ยวว่าสิเอาหน้า พันดอก กับคนสวยเนาะ
เบี้ยย่าลูกประเภท ที่กูพูดยอด สาวเลย
ขอน้องป้า
เขามา มา ย่า รุดรุดรุดรถเออ มาเรียกมู
ได้เก้าบาทแล้ว
จอบกันเนี่ยจอบใช้เจียบ
บัวบัว มันบ่เห็นเด็ก บ่ได้หา บ่ฮู้ เมื่อแล้ว คือปัญญาให้ปลูกอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจั่งสิไป อั่น เข้าในเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินข้าวซะก่อนจึงสิเข้าไปกินทานทางด้านใน อืม เป็นจั่งใดเอื้อยคือสั่นใส่บัดนี้นะ ฮะ ป๊าด
โอ้ยมียาวๆ
<laughs>
ใจเย็นลงแล้วบัดนี้
บ่ได้กินมื้อเดียวหนึ่ง ตายซะเนาะ
คือจังหวะมันสั่นอยู่ในใน
<coughs> เอาสิคือดุกดิกแน่เนาะ สั่นวับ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 พัดว่าบัดนั้นพัดว่าบ่ได้ซื้อเลข กูติดเลขตัวนี้ว่าซั่น
บ่ได้ติดเด้อนี่นะกะ
บ่
อยากซื่อๆ
<laughs>
อย่ามาบ่ได้แม่นแนว
นี่ได้พี่น้องพากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะนู่นนี่นั่นอยู่ในครัวเนาะหลายคนอยู่
ตรงนี้เขาแพ้บักไข่หลัง สบายดี
<laughs> ว่าสิว่าสิเข้าไปอันอันนั้นผัดบ่ได้เข้าก่อนนะพี่น้องเนาะปล่อยเพิ่นสันเพลซะก่อน เดี๋ยวบ่เอื้อก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อจ้า
บ่จบจบอย่างจบซาจบให้ซะ
เอ้ยเจ้าสิจบหรือบ่จบ
จบแค่นี้แหละ
โอเคสะจบพี่น้อง <laughs>
จบ จบคลิปนะไม่ใช่จบอันนั้นนะ จบยังกู จบยังกับจบ
จบแต่คลิปนี่แหละกูว่าเบิ่ง